ไหม
ใช่จ้ะ
อ่ะมีเดียมมีเดียม
อาบิเดียม
ต้นใหม่
ต้นใหม่
แต่ว่าใบใบยับใบคู่ขาเหมือนเดิม
ตอนนี้ขายเลย อืมเลยคุณค่ะ
<laughs> ใบคู่ขาเหมือนเดิม อันนี้เปิดประมาณไหนครับเนี่ย
บางคนก็เรียกมือเสือห้าพัน
เท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ห้าพันบาทสามก้านเลยอ๋อนี่คือแบบรากเลิกเนาะ
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มหน่อใหม่มา ก็คือด่างด่างยันก้านเลยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อืมมือเสือ
มือเสือบางคนก็เรียก
เนาะเพราะว่าเออ ได้เหมือนกันนะ ก็คล้ายมือเสือเหมือนกันนะ
อืม
แต่ทรงคือมันยับยับงี้เหรอเนาะ
อืม
อืมทรงใหญ่
เขาจะถูกขะอย่างเงี้ย
ห้าพันบาท อืมแมงมุมเป็นตระกูลอะมีเดียมเหมือนกันเหรอครับ ผมมันบางทีก็แยกไม่ออกอ๋อแต่มันจะเป็นแฉกแบบฉีกแบบ ฉีกแบบจนถึงกลางแกนมาเลยเนาะ วางสักหน่อยจะได้นิ่งๆอะมีเดียมบลู บลู น้ำเงิน แต่แมงมุมก็ได้เหมือนกัน อืม ราคาประมาณไหนครับอะพอกันไหมอะ ห้าร้อยอ๋อราคาจับต้องเนาะ อันนี้ใส่เลยเอ่ยเหลืองๆอะ
อ๋อ โรยยาเพราะช่วงนี้ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วไง
<laughs> เชื้อราเนาะ
เชื้อราคาเชื้อราเตรียมใส่ไว้ก่อน
กันรักเออเชื้อราอืมครับ ครับ ป้องกันเนาะ
อืม
อืมอ๋อ <laughs> เตรียมไว้ก่อนเนาะห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทก็จับต้องอ่ะ เกล็ดมังกร พี่จับเกล็ดให้หน่อยสีตรงไหนข้างหลัง
ใช่ นี่ไงนี่ไงอ่านี่ไง
ใบใหญ่เนาะ
อืม
ใบใหญ่เลยอ่ะ
อืมใหญ่
เล็กแล้วเหรอ
เล็กเล็ก มันใหญ่กว่านี้ขายไปต้นใหญ่กว่านี้
อืม เพราะว่าผมจำได้ว่าร้านนี้เคยมีเป็นเถาอะ
อืม
ที่ขึ้นเป็นเถาเลย
ใช่ใช่
เออ แล้วหน้าหน้าใบมันก็สวยนะ
อืมสวยสีมันสีมันสวยนะ
ครับ อืม เปิดเปิดเปิดประมาณไหนครับเนี่ยอันเนี้ย โอ้ราคาก็จับต้องหมดเลยเนาะ
อืม
อืม ก็มีจำนวนทำเองใช่ไหมครับ มีจำนวนใครสนใจก็ทักนะ
อืม
สนใจทัก เดี๋ยวนะนี่คือชื่อว่านเสน่ห์นางคุ้มใช่ไหม
ใช่
<laughs> คือ
ว่านางคุ้มหรือแม่เฒ่า
ไม่มีเสน่ห์
แม่เฒ่าเฝ้าบ้าน
แม่เฒ่าเฝ้าบ้าน
เขานิยมปลูกคือ
นี่คือ ชื่อเล่นใช่ไหมพี่
อ่ะเขาบอกว่าของไม่ค่อยหาย
อ๋อสวยเลยที่ตะเกียที่บอกว่าอะไรนะเฝ้าบ้านอะไรนะครับตะเกีย
เพราะแม่เฒ่าเฝ้าบ้าน
เออแม่เฒ่าเฝ้าบ้าน อันนี้คือต้นละร้อยเดียวถูกไหมพี่
ใช่จ้ะแปดเก้า หกหนึ่งสาม หกแปดเจ็ดสอง
คุณพี่
จ้ะ
คุณพี่ชื่อ
ป้านวล
ป้านวล
อ่านางคุ้ม
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณครับ